อ่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแบบคลิปสั้นๆนะคะ วันนี้เราจะนะคะอัดวิดีโอนี้ลงเพจนะคะธรรมะคืออะไรนะคะ ก่อนอื่นเราอยากจะบอกคุณว่าพี่ไม่ใช่คนเก่งเรื่องธรรมะ แต่พี่จะเก่งเรื่องรู้สึกว่าเขาเรียกค่ะพิจารณานะคะ ในด้านที่เราเจอณปัจจุบันแล้วเรารู้สึกอะไรที่เราได้รับนะคะ วันนี้เราจะมายกตัวอย่างเหตุเกิดขึ้นเมื่อวานตอนเย็นนะคะ เมื่อวานพี่ไปช่วยน้องสาวนะคะ อยู่ที่ร้านขายยา ซึ่งเรามีลูกน้อง2คน ตอนนี้โควิดมันมาแรงมากถูกไหมคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่ ทุกคนกลัวก็คือจะต้องหา สมุนไพรไทยมานั่งกินกันถูกไหมคะก็จะขายดีมากถึงมากที่สุด คนก็เข้ามาเยอะมาก ด้วยความที่เราห่วงใยลูกค้าจิตตั้งต้นเราก็จะบอกลูกน้องว่า คิดตังค์เร็วๆลูกค้าให้ลูกค้าออกไปเร็วๆด้วยปากที่เราพูดออกไปแบบนี้ แต่สิ่งที่นะคะ ลูกค้าตอบออกมาว่า มันก็เป็นกันทุกคนแหละนะคะ แต่คำพูดคำนี้เชื่อไหมไม่ได้เข้ากระทบหูพี่เลย ไม่ได้มากระทบใจพี่เลย แต่ถ้าสมมติเราไม่เดินสายธรรมะ เราไม่นั่งสมาธิ เราไม่นั่ง เราไม่สวดมนต์ เราไม่เดินจงกรม เชื่อไหม มันต้องมากระทบที่ใจ เพราะมันต้องเข้าหูสู่ที่ใจแล้วเราก็จะเกิดอารมณ์โมโหโกรธนะคะ หรืออาจจะมีการต่อว่าลูกค้าแต่นะคะ ความโชคดีคือหูเราดับ ปุ๊บมันไม่เข้าสู่ใจ ไม่มีความรู้สึก ไม่ได้ยิน มันก็เลยไม่รู้สึกเจ็บ ไม่รู้สึกโมโห ไม่รู้สึกอะไรเลย แต่นะคะ ลูกค้าออกไปแล้ว พนักงานก็เดินมาบอกว่า พี่เมื่อกี้พี่พูดแบบนี้นะ ว่าให้คิดตังค์เร็วๆ แล้วก็ให้ลูกค้าออกไปเร็วๆนะคะ ลูกค้าตอบว่า มันก็เป็นกันทุกคนแหละ พี่ก็บอกว่า อ๋อเหรอ ช่างก็เถอะ เห็นไหม นั่นหมายความว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพเทวดาที่ดูแลรักษาเราอาจจะปิดหูไม่ให้เราได้ยินเพื่อไม่ให้มากระทบที่ใจเราให้เรารู้สึกทุกข์หรือโมโหหรือโกรธอะไรสักอย่างหนึ่งเห็นไหมนั่นหมายความว่าธรรมะมันช่วยเราได้จริงๆแต่บอกได้เลยว่าการที่คุณจะถึงจุดตรงนี้ไม่ใช่ท่องแค่วันเดียวไม่ใช่ศรัทธาแค่วันเดียวคุณจะต้องรักและศรัทธาในพุทธศาสนาแบบจริงใจแบบถวายชีวิตเหมือนที่หลวงตามาสอนทุกครั้งกับพระพุทธรูปหรือพระพุทธอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในองค์ประธานหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นไม่ว่าจะเป็นพญาครุฑพญานาคหรือ เทพเทวดาทุกพระองค์ที่คุณนับถือนะคะบนโลกใบนี้ไม่จะเป็นไอ้ไข่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณนับถือคุณมีแรงศรัทธาสิ่งที่คุณกราบแล้วคุณไหว้คุณไหว้ออกมาจากใจไหมคุณรู้สึกแบบที่เคารพนับถือท่านจริงไหมนั่นแหละค่ะคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาสื่อได้ว่าเราเคารพนับถือท่านจริงๆการเคารพนับถือท่านจริงๆไม่ใช่ว่าทำแค่ครั้งเดียวพี่ทำมาตั้งจะ2 ปีแล้วมั้งเนาะ นะคะทำมาเรื่อยๆจน ท่านจะแสดงปาฏิหาริย์ให้เราเห็นเองว่า อะไรนะเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นเหมือนที่ลงมาซื้อรู้พูดนะคะเราจะมีสัญชาตญาณหรือนะคะลางสังหรณ์เกิดขึ้นให้เราตลอดเวลามีอยู่ครั้งหนึ่ง พี่ไปไหนนะไปกับสามีอยู่ดีก็พูดมาว่าป๊าป๊าเช็คลมด้วยนะ พอป๊าป๊าเข้าปั๊มน้ำมันปุ๊บเข้าไปเช็คลม ลมอ่อนเห็นไหมนั่นหมายความว่าไม่รู้ละค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวเราหรือนะคะแม่นางรถก็อาจจะมาสื่อให้เราพูดออกไปโดยที่เราไม่ได้คิดเลย เช็คยางเลยนะคะ พูดได้นะ <laughs> พูดได้ไงไม่รู้ค่ะนะคะเหมือนนั่งไปกับพ่อแล้วรถข้างหลังมันดังแขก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  พี่บอกพ่อได้ยินเสียงไหมว่าเหมือนล้อยางมันบี้ไปกับถนนไหมหรืออะไรนะพ่อบอกว่าเสียงเพลงหรือเปล่าอ่ะก็กดเพลงปิดเห็นไหมยังได้ยินเสียงเลยพ่อบอกว่าเหรอเออวะ มันเป็นอะไรวะเดี๋ยวจอดรถก่อนแล้วลงไปดูพอจอดรถลงไปดูก็มีแผ่นพลาสติกอะค่ะมันไปขัดกับล้อดังแขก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 แกก็เลยบอกว่าเออทำไมได้ยินเนาะพี่ก็เลยบอกว่าไม่รู้สิ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพเทวดาที่ดูแลรักษาเราอาจจะเตือนเรามั้งว่าเออดูรถด้วยนะรถเป็นแบบนี้นะคะอันนี้เราไม่รู้หรือดวงจิตดวงวิญญาณหรือ สิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่รอบกายเราที่เราแผ่บุญกุศลให้เขาทุกขณะจิตที่เราท่องคาถาจากพัดพี่จะแผ่ให้หมดเลยหลวงตามาบอกว่า สัมภเวสีหรือดวงวิญญาณที่อยู่เราแผ่ไป ตลอดเวลาเนี่ยเขาได้รับนะคะเราตั้งจิตอธิษฐานเลยว่าทุกครั้งที่ลูกตั้งจิต ท่องคาถามาจากพัดบุญบารมีทั้งหมดขอแผ่ให้ ทุกอย่างที่เรานะคะ ที่อยู่ใกล้ตัวเราหรือสามารถสัมผัสได้เอาบุญไปเลยนะคะพูดแบบนี้โอเคเนาะวันนี้มาสั้นๆนะคะ ท่องแล้วมีประโยชน์จริงๆไปแล้วค่ะ